อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดีของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ นะ และหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก นะ วันนี้วันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 2564 นะเป็นค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 34 นะเราก็จะได้นำเสนอเนื้อหาสาระที่ พึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์นะ ตามหลักพุทธธรรม นะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ เอาเราจะมาเริ่มต้นจากเรา มา เรียนถึง สถานการณ์ในโลกตอนนี้มีอะไรกันบ้างนะ 21 ตุลา 64 นะจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดทั่วโลก 242 ล้าน9แสนกว่า วันเดียว 4 แสนกว่า ผู้เสียชีวิต 4 ล้าน9แสนกว่า วันเดียว 8,000 กว่า รักษาหายแล้ว 220 ล้าน2แสนกว่า รักษาตัว ในโรงพยาบาล 17 ล้าน8แสนกว่า อาการปานกลาง 17 ล้าน7แสนกว่าอาการหนัก 77,000 กว่า ไทยเราอยู่อันดับ 24 ของโลก ผู้ติดเชื้อสะสม 1,820,000 กว่า จากต่างประเทศ 26 ราย ในประเทศ 9,072 ราย จากเรือนจำ 71 รายคัดกรองเชิงรุก 558 ราย รักษาหายเพิ่ม 10,075 รายเสียชีวิตเพิ่ม 73 ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล 103,000 กว่า นี่ก็เป็น สถานการณ์ทั่วโลกและประเทศไทยของเราที่ ยังจะต้อง เผชิญกับปัญหาโควิดแล้วก็ต่อสู้กันต่อไป ผู้ใดมีองค์ความรู้พุทธธรรมก็สู้ได้สบายนะ ผู้ใด เป็นพุทธแท้ มีองค์ความรู้ของ พุทธะแท้ก็สู้ได้นะ ผู้ใดไม่รู้จักพุทธะแท้นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะต้องรู้จักอริยสัจสี่สมดุลร้อนเย็นที่ถูกตรง จึงจะ สู้ได้ดีนะไม่มีปัญหาอะไร อ้าวมาดู Manager ออนไลน์ <coughs> Manager ออนไลน์ อิสราเอลจับตายืนยันพบโควิดเดลต้าสายพันธุ์ย่อย AY 4.2 จุด รายแรกนายกเรียกประชุมฉุกเฉินนะครับอ้าวเจอ สายพันธุ์ใหม่อีกแล้วว่างั้นนะ เขาก็ว่า เจอสายพันธุ์ใหม่ ก็อ้าวว่ากันไป ตามวิบากนะ ถ้า ใช้กิเลสสัตว์สี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ หายนะสัตว์สี่ก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละนะ เขามีวิปลาสสี่กัน มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ นะภัยมันก็มาไม่รู้จบไม่รู้แล้วทำให้สยองไม่รู้จบไม่รู้แล้วอย่างนั้นนะ <coughs> Thaipost สวบราซิลเสนอตั้งข้อหา ประธานาธิบดีโบโซนาโร ก่ออาชญากรรมโควิดทีนี้เห็นไหมวิบากเข้าแล้วจะรอดไม่รอดก็ยังไม่รู้เลยทีนี้นะ เนี่ยประธานาธิบดีก็จะโดนแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่เอาจริงเอาจังในการแก้ปัญหาเนี่ยไปทำตามสหรัฐเนี่ยนะ เลยจะโดนซะแล้วนะ อันนี้จะโดนซะแล้วตอนนี้กำลัง เนี่ยวิบากก็เข้าชีวิตก็ไม่ได้อยู่เป็นสุขแล้ว นะ นี่ กรรมาธิการ วุฒิสภาบราซิลเตรียมเสนอแนะ ให้ตั้งข้อหาประธานาธิบดีซาอีโบโซนาโร กรณีการรับมือโควิด -19 ฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติและต้มตุ๋น โดยระบุว่า เขาดูเบาโรค ที่ฆ่าชีวิตชาวบราซิล 600,000 คน และต่อต้านการฉีดวัคซีนในช่วงเริ่มแรกนะก็คือ เขาก็ไปทำอะไรบ้าๆบอๆตามภาษาเขานะ ไม่ได้ ตั้งใจเต็มใจที่จะแก้ปัญหา วิบาก ก็ต้องเล่นงานเขา Manager ออนไลน์ ตำรวจสหรัฐ แพร่ข้อมูลหดหู่คดีหญิงถูกข่มขืนบนรถไฟ โดยผู้โดยสารคนอื่นนอกจากไม่ช่วยยังอาจถ่ายคลิปหน้าตาเฉยว่างั้นมันคือมันเลวร้ายนะ เขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องการลดกิเลสกันมันก็ มันคนมันก็มีกิเลสมากนะ มันก็อยากเสพกิเลสตามที่ตัวเองต้องการก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง นะคนจะกล้าที่จะช่วยเหลือกันก็แทบจะไม่มีเลยมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ มันก็แย่ก็ลำบากเลยนะ อาจารย์ก็ไม่รู้จะว่าไง นะ เนี่ยมันขนาดอยู่บนรถสาธารณะยังมีความเสี่ยงขนาดนี้เลยนี่คือในเมืองที่เขาไม่ได้ลดกิเลส นะเขาไม่ได้ลดกิเลสมันก็แย่อย่างนี้แหละ นะ ในระหว่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกข่มขืนบนขบวนรถไฟขนส่งสาธารณะใน ฟิลาเดลเฟียสหรัฐ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกผู้โดยสารคนอื่นๆเอาแต่หยิบมือถือขึ้นมาและชูไปในทิศทางที่เกิดเหตุล่วงละเมิดทางเพศ นะในความเป็นไปได้ที่จะบันทึกภาพเหตุการณ์ สุดช็อกเอาไว้แทนที่จะโทรศัพท์แจ้งสายด่วน 911 เจ้าหน้าที่ เปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของคดีและรายงาน โดยสำนักข่าว AFP และสำนักข่าว AP สื่อมวลชนสหรัฐวันอังคารเมื่อวันอังคารที่ 19 ตุลา ก็เอ้า มันก็แย่อย่างนี้แหละ มัน เมืองที่มันได้ลดกิเลสมันก็จะ แย่หนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะถ้าลดกิเลสมันก็จะไม่ต้องไปเป็นอย่างนั้นนะ แนวหน้า ชนชาตินักสู้บิ๊กตู่เปิดใจ สาเหตุลงพื้นที่ถี่ยิบ นายกเปิดใจลงพื้นที่ถี่ยิบบุคคลไทยชนชาตินักสู้ยิ่งเห็นปัญหายิ่งอยากทำงาน ดีมากเลยนะ เอาเลยนายกลุงตู่สู้ๆเลยนะ อาจารย์หนุนเต็มที่เลยนะเชียร์ลุงตู่เต็มที่ นะประชาชนคนดีก็อ้าวช่วยกันเชียร์ นะนายกก็ทำงานเต็มที่เพื่อประชาชน ก็เห็นความจริงใจของนายกที่ เห็นปัญหาแล้วก็ โอ้โหนักรบที่ไม่หนีสนามรบนะ ก็เรียกว่ายิ่ง อยากช่วยแก้ปัญหายิ่ง นะ กระตุ้นจิตวิญญาณนะให้เป็นนักสู้นะสู้กับปัญหาต่างๆนะดีแบบนี้เป็นประโยชน์นะแบบนี้เป็นประโยชน์ นะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม นะเป็นวิบากดีต่อส่วนรวมแล้วก็ต่อตัวท่านนายกเองด้วยนะก็เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต นะ นายกร่ายยาวผ่านเฟซบุ๊ก โควิดคลี่คลายพร้อมเปิดประเทศ ชี้เตรียมจัดสรรลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชนให้มากขึ้น ย้ำอยากเห็นด้วยตาเพื่อขจัดอุปสรรคให้นะอ้าวดีได้นายกดี ก็ดีอย่างนี้แหละนะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี เห็น นายกลุงตู่นะ มี ความมีกำลังใจนะมีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ที่จะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็นะ ทำให้อุ่นใจนะ ประชาชนก็อุ่นใจ อ้าวดีนายกลุงตู่สู้ๆนะทางแพทย์วิถีธรรมเราหนุนเต็มที่นะ ไทยรัฐนะบิ๊กป้อมกวาดล้างกระบวนการค้ามนุษย์หลังพบเจ้าหน้าที่รัฐมีเอี่ยวรับสวย อันนี้ก็โอ้นะอ้าวดีก็ต้องช่วยกันแก้ไข นะช่วยกันแก้ไขไป เนี่ยนะมันมีกระบวนการทำชั่วอย่างนี้แหละ ที่จะต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะแต่ละ ฝ่ายที่มีหน้าที่ รับผิดชอบก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน ส่วนใหญ่ที่ทำชั่วได้ดีๆไม่ใช่ได้ดีๆหรอกทำ <laughs> ชั่วมันจะดีตรงไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ไอ้ที่ทำชั่วได้เยอะนี่มันก็เพราะว่ามีส่วนใหญ่นะ บางทีมันจะมีเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละนะที่ไปร่วมไม้ร่วมมือด้วยมันก็เลย ชั่วได้เยอะชั่วได้มาก นะอ้าวปราบกันเท่าที่ สุดความสามารถที่มีนั่นแหละนะช่วยกันต่อต้านแก้ไข แนวหน้า หนีตาย ควายหนีโรงเชือดวิ่งขวิดรถกระเจิงว่างั้นโอ้โห นี่รถบุบเลยเนาะ กระเจิงเลย หนีโรงเชือดเนาะนะ ก็เขาก็ไม่อยากตายเนาะคนก็อยากโอ้โหคนก็ จะฆ่าเขาเขาก็หนีสุดชีวิตนี่แหละ นะสัตว์ก็ไม่อยากตายหรอกนะไม่มีสัตว์ตัวไหนอยากตายหรอกนะ ไม่มีสัตว์ตัวไหนอยากตายเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องโหสู้สุดชีวิตเขา ให้เขาได้รอดตาย นี่ก็มีวิบากร่วมกับใครบ้างก็ไม่รู้ ข้าวของ ก็ไม่อยากเสียหายเนาะแต่มันก็ต้องเสียหายนะตามวิบากของแต่ละชีวิตอ้าว เมตตากันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่าไปทำร้ายกันดีที่สุดในโลกอะชีวิตนะ นี่แหละทุกชีวิตรักชีวิตอย่างนี้แหละไม่มีใครอยากตายหรอก ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ไม่อยากเจ็บป่วยไม่อยากตายทั้งนั้นแหละ ก็ไม่ควรจะ ทำสิ่งนี้ให้กับใคร พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าเราไม่อยากได้อะไรฉันใดเราก็อย่าไปอยากให้คนอื่นได้รับ สภาพเลวร้ายฉันนั้นเหมือนกัน นะ ในเวรุทวาระสูตรท่านก็ตรัสไว้อย่างนั้นเช่นนั้นนะ อ้าวทีนี้เราก็จะมา เรียนรู้กันต่อไปนะเราจะมาเรียนรู้กันต่อไป ถึง